Kill this love this ร้อน ร้อนมาก เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ หน้าสดเลย หน้าสดตลอด หน้าสดตลอด เพราะอะไร เดี๋ยวจะแต่งหน้านิดๆ แล้วก็ออกไปอยู่ในห้างดีกว่า อยู่ที่ห้องร้อนมาก ตอนนี้ร้อนมาก แบบร้อนระอุเลย แล้วก็ห้องน้ำหนึ่งอ่ะ อยู่ฝั่งตะวันตก เพราะฉะนั้นแดดจะร้อนมาก แดดมันจะเข้ามาทางฝั่งตะวันตกไง แดดจะร้อนมาก แต่จะเป็นห้องที่ปลอดเชื้อฆ่าเชื้อ เพราะว่าอะไรรู้ไหมแดดแรงขนาดแบบ พอกลับมาตอนเย็นๆใช่ไหม จะระอุเหมือนอยู่ในห้องอบอ่ะ เออนะ ตากผ้าอะไรนี่แห้งเร็วมากนะคะ ก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกต่อขออนุญาตแต่งหน้าก่อนนะคะ จริงๆแล้วน้ำหนึ่งเองอ่ะ เงินเดือนน้ำหนึ่งเองจะเช่าหอดีๆก็ได้นะ จริงๆอ่ะ แบบอยากไปอยู่คอนโด อยากไปอยู่นั่นนู่นนี่นะ แต่คือด้วยความที่ตอนนี้มีภาระเนาะ แบบว่าทั้ง เอ่อ leasing นะคะ รถ ค่ารถที่ต้องจ่ายเดือนละ สามพัน นะ แล้วก็ อีออน อีกเดือนละพันกว่าบาทนะคะ แล้วก็มันก็เยอะนะ สี่ห้าพันเนี้ยมันยังไม่จบอะไรเงี้ย ก็เลยว่าถ้าจ่ายตรงนี้จบแล้วค่อยย้าย ค่อยย้ายไปอยู่ที่ดีๆ เพราะว่าค่าใช้จ่ายตรงเนี้ย สี่พัน สี่พัน ห้าพัน ต่อเดือนใช่ไหม ถ้าเราไม่ได้จ่ายเราก็สามารถไปเช่าหอดีๆอยู่ได้เลย เพราะทุกวันนี้น้ำหนึ่งอะค่ารถ ค่า อีออน ใช่ไหมคะ ค่าห้อง อ่า นั่นนู่นนี่ก็หมื่นหนึ่งละเดือนหนึ่งใช่ไหม ถ้าเราไม่ต้องส่งค่ารถ เราไม่ต้องส่ง อีออน ใช่ไหมคะ สองอย่างเนี้ย มันก็ สี่พันแล้วนะ แล้วก็เอาไปเช่าห้องดีๆ เดือนละห้าหก เดือนละหกเจ็ดพันได้นะคะ ตอนนี้ก็ เอ่อ ทนอยู่ไปก่อนนิดนึงอะไรเงี้ย แบบอยู่ อยู่กันไปก่อน น้ำหนึ่งเองก็แบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกแย่อะไร เพราะว่าก็ ก็ภูมิใจนะ ตัวเองมาได้ไกลขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะต้องออกไปขออนุญาตฉีดน้ำหอมก่อนนิดนึงนะคะ ฉีดน้ำหอมก่อน อุ๊ย ร่วง ฉีดน้ำหอมก่อน ฉีดน้ำหอมหนึ่งก็ฉีดตรงเนี้ย ตรงข้อศอกข้อพับนะ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตแต่งหน้าก่อนนะคะ มีคนถามว่า เอ่อ ใช้ตัวไหนนะคะ เซรั่มตัวไหนที่มึงใช้อยู่ อุ้ยร้อนมาก ร้อนมากนะคะ เดี๋ยวจะรีบๆแต่งหน้าแล้วจบๆแล้วไปละนะคะ ตัวนี้น้ำหนึ่งใช้เซรั่มตัวนี้อยู่ของคุณเบิ้ลปทุมราช อันนี้ขวดที่สี่แล้วแหละเนี่ย คุณดู เนี่ยน้ำหนึ่งใช้ของคุณเบิ้ลปทุมราชนี่นะ ขวดที่สี่ละ ให้ดูว่าใช้จริง นี่ หมดขวดเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Black Magic Tomato นะคะ Black Magic Tomato ของอ่าคุณเบิ้ลปทุมราชนะคะ ตัวนี้เป็น ซี อี โอ เองเลยนะ แล้วนี่ขึ้นขวดที่สี่แล้วนะคะ ใช้มาสามเดือนคิดดูว่าออกไปบ้านออกไป ไอชัยภูมินะต่างจังหวัดนะแต่ผิวหน้าน้ำหนึ่งไม่ drop เลยนะไม่ drop ไม่หมองเลยอ่ะเออมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตอนนั้นไปบ้านยายที่งานศพยายใช่ไหมแล้วก็เอ่อไปส่งศพยายเนี่ยแดดแรงมากแดดแรงมากกลับมานี่หน้าคล้ำเลยแล้วก็เนี่ยน้ำหนึ่งใช้มาสามขวดสองเดือนนึงเราจะใช้สองขวดเดือนนึงก็จะใช้สองขวดนะคะตัวนี้เซรั่มเป็นเซรั่มพื้นฐานเลยอ่าวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงขออนุญาตนะคะไลฟ์แบบว่าให้พ่อแม่ดูให้กับ เอฟ ซี ดูให้กับพี่ๆน้องๆดูแค่นั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ตากแอร์ในห้างละไม่ไหวละร้อนมากนะคะในห้องตอนนี้ห้องน้ำหนึ่งมันไม่มีแอร์ไงประเด็นอ่ะคืออยู่ห้องแบบธรรมดาอะไรเงี้ยเพื่อ save ค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราต้องจ่ายค่าหอเอ้ยต้องจ่ายค่าอีออนกับค่ารถนะคะที่เราไปเอาออกมาก็ประมาณสี่ห้าพันอะไรเงี้ยตัวเนี้ยเป็นแบบที่เราจ่ายไปแบบว่าเอาไปใช้หนี้เมื่อปีที่แล้วอ่ะตัวนี้มีเมื่อสักครู่ลืมบอกน้ำหนึ่งใช้เซรั่มตัวนี้นะก็คือหยดออกมาอย่างนี้นะคะ เมื่อใช้ยังไงเซรั่มตัวนี้ใช้ยังไงก็ใช้ตอนที่ เซรั่มตัวนี้ใช้ตอนที่ล้างหน้าเสร็จแล้วใช้เป็นอย่างแรกก่อนทามอยเจอไรเซอร์หรือทาครีมหรือทากันแดดนะคะก็น้ำหนึ่งชอบ warm มือบนบนมือเนี่ยให้มันมีอุณหภูมิก่อนแล้วก็ นี่เลยนะคะ เซรั่มเนี่ยมันแตกต่างจากเอ่อแตกต่างจากครีมนะคะทำไมเราถึงต้องใช้เซรั่มก่อนรู้ไหมทำไมเราถึงต้องใช้เซรั่มก่อนที่เราจะใช้ครีมทุกอย่างเซรั่มครีมมอยเจอไรเซอร์โลชั่นนะคะถ้าเปรียบเทียบกับข้าวนะมันเหมือนมันคือข้าวเหมือนกันหมดแต่กรรมวิธีมันแตกต่างกันเซรั่มนี่เหมือนโจ๊กก็คือพอเราทาลงไปผิวแล้วมันผิวเราย่อยง่ายเอาไปแก้ปัญหาได้โดยตรงเวลาที่ผิวมีฝ้ามีกระใบหน้าหมองคล้ำนะคะเวลาที่เราใช้เซรั่มอ่ะเซรั่มมันจะซึมลึกเข้าไปแล้วก็ไปแก้ไขที่เม็ดสีผิวแก้ไขที่เซลล์ผิวนะคะแล้วก็ในส่วนของมอยเจอไรเซอร์หรือครีมอ่ะมันก็มันก็เหมือนมีคุณสมบัติเป็นข้าวเหมือนกันยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะคือเซรั่มเนี่ยเหมือนโจ๊กใช่ไหมครีมหรือโลชั่นเนี่ยเหมือนข้าวสวยอ่ะคือเอาไว้สำหรับเคลือบบำรุงผิวข้างบนคือมันไม่ได้ลึกเข้าไปจนถึงระดับเซลล์มันจะคลุมเป็นมอยเจอไรเซอร์มอยเจอไรเซอร์ที่เราเรียกเรียกกันนั่นก็คือน้ำมันนั่นเองนะคะน้ำมันหรือมอยเจอไรเซอร์น้ำมันผสมน้ำเนี่ยเขาเรียกมอยเจอไรเซอร์เอาไว้สำหรับคลุมผิวไม่ให้มีความแห้งเกินไปหรือมันเกินไปนั่นเองน้ำหนึ่งอ่ะใช้ตัวนี้อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะอันตัวตัวนี้น้ำมึงขายอยู่นะคะใครสนใจก็สั่งได้ตัวนี้นะคะเซรั่มของคุณเบิ้ลปทุมราช Black Magic หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทตัวนี้ขวดใหญ่นะเป็นขวดแก้วด้วยให้ดูนะคะนี่นะคะแล้วก็เป็นเซรั่มแบบนี้นี่นะ นี่นะคะใช้แค่เช้ากับก่อนนอนนะคะเป็นตัวแรกเป็นตัวพื้นฐานหลังจากล้างหน้าเลยแล้วก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะก่อนนอนด้วยนะคะแล้วก็จะบอกว่าช่วยเรื่องอะไรรู้ไหมอีกอันนึงคือเรื่องของสิว สิวอักเสบนี่ปราบสนิทหายขาดเลยนะไม่มีสิวขึ้นมาบุกบนใบหน้าน้ำหนึ่งเลยอ่ะนานมากแล้วตั้งแต่ใช้เซรั่มของคุณเบิ้ลปทุมราช Black Magic นะอ้าวหลังจากที่เราใช้เซรั่มไปแล้วประมาณสักนะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีให้เซรั่มเขาซึมเข้าไปในผิวของเราก่อนนะคะให้เซรั่มตัวเนี้ยซึมเข้าไปในผิวของเราให้ผิวของเราได้รับอาหารผิวแล้วนะคะเราค่อยทามอยเจอไรเซอร์ตอนนี้จริงจริงๆน้ำหนึ่งชอบใช้ บี บี หรือ ซี ซี ครีมไปเลย คือไม่ต้องทาอะไรเยอะอะไรเงี้ยหลังจากที่เราทาเซรั่มไปแล้วน้ำหนึ่งก็ใช้ตัวนี้เป็นของสมูทโตะนะซื้อในเซเว่นได้สามสิบเก้าบาทหรือสี่สิบเก้าบาทน้ำหนึ่งไม่แน่ใจตัวนี้น้ำหนึ่งใช้มาตลอดตลอดระยะเวลานานมากนะคะตัวนี้สลับกับตัวอื่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้มันเบาสุดแต่ไม่เน้นปกปิดนะไม่เน้นปกปิดแต่เน้นคือมันไม่ทำให้น้ำหนึ่งเป็นสิวไม่ทำให้หน้าหมองน้ำหนึ่งก็เลยชอบใช้เพราะว่ามันรวมทุกอย่างหมดทั้งเป็น บี บี เป็นเป็น บี บี แล้วก็ครีมบำรุงผิวแล้วก็ปรับผิวหน้าเราให้สว่างขึ้นน้ำหนึ่งก็ใช้แค่นี้แหละ เป็นคนที่แบบว่าหลายคนแบบโอ๊ยผิวหน้าดีขนาดนี้เข้าคลินิกหรือเปล่าฉีดผิวหรือเปล่านั่นนี่หรือเปล่าอาหารเสริมนะกินนะคะดูเป็นลังเลยนี่เห็นไหมนี่นะคะนี่คืออ่าให้ดูนิดนึงให้ดูนิดตัวนี้คือ อาหารเสริมตัวที่น้ำหนึ่งกินเพื่อดูแลผิวจากภายในก็คือบูมบูมคอลลาเจนตัวนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู บูมคอลลาเจนตัวนี้หนึ่งทานอยู่นะคะทานอยู่นะคะเดี๋ยวค่อยพูดถึงตัวนี้แต่ว่าตัวที่หนึ่งทานหน้าจริงจะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้คือ Black Magic Tomato นะคะสั่งซื้อได้ขวดละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเป็นเซรั่มพื้นฐานเลยนะในการที่จะดูแลผิวนะคะอ่ะ นี่นะคะ แล้วก็พอเราดูแลผิวเราให้เขาเรียกว่าผิวสุขภาพดีแล้วเนี่ยเราจะแต่งหน้ายังไงก็ได้เราจะทารองพื้นยังไงก็ได้เราจะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ต้องวุ่นวายการแต่งหน้าเห็นไหมน้ำหนึ่งก็ใส่แค่ ซี ซี ครีมแล้ววันนี้จะโหดมากขอบอกจะตบด้วยแป้งฝุ่นก็พอนะคะแป้งฝุ่นจริงๆแล้วเดี๋ยวลงแป้งพับนิดนึงนะคะ เนี่ย เพราะว่าแป้งฝุ่นมันจะแป้งฝุ่นมันจะสีขาวมันจะลอยลอยหลอกหน้าเรานิดนึงนะคะตอนนี้น้ำหนึ่งเปิดเปิดพัดลมอยู่ข้างๆน้ำหนึ่งร้อนมากขอบคุณสำหรับการกดหัวใจนะคะก็ใครสนใจเซรั่มตัวนี้ Black Magic ของคุณเบิ้ลปทุมราชก็สั่งซื้อได้ที่น้ำหนึ่งเลยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ นะคะ ส่วนสบู่นะคะสบู่แล้วก็ตัวอื่นนะคะยังไม่ออกมาหรือว่ายังไม่ได้รีวิวเนาะเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะคะตอนนี้ทำตลาดตัวนี้ตัวเดียวนะ เนี่ยจะบอกว่าใช้มาสามขวดแล้วเห็นไหมใช้มาสามขวดแล้วนี่เข้าขวดที่สี่แล้วนะคะไม่ดีจริงไม่ซื้อ ไม่ซื้อไว้แบบดูดิเนี่ยดูดิซื้อตุนไว้แบบนี้เลยซื้อทีละสิบขวดอะไว้ใช้อะกลัวมันหมดนะกลัวมันหมดอะเออนะคุณผู้ชายก็ใช้ได้น้ำหนึ่งบอกเลยว่าใครก็ตามที่มีปัญหาสิวนะคะแล้วก็ผิวหน้าหมองคล้ำจากแดดเนี่ยตัวนี้ช่วยได้เยอะมากนะคะเพราะว่าคุณเบิ้ลปทุมราชเขาทำมา แบบว่าดีมากๆเลยนะคะอ่าน้ำหนึ่งทาแป้งแป้งฝุ่นแล้วใช่ไหมขออนุญาตนะคะ แป๊บนึง ตบแป้งพับนิดนึงนะคะร้อนมากจริงอ่ะที่แบบใครอยู่ที่ไหนบ้างเอ่ยนะคะที่ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ลาดพร้าวนะลาดพร้าวแบบร้อนมากน่าจะประมาณสามสิบแปดองศาตอนนี้แดดกำลังไล่เข้ามาแล้ว แดดกำลังไล่เข้ามาแล้ว นี่นะคะอ่ะพอสภาพผิวเราดีเราก็ไม่ต้องทาอะไรเยอะเห็นไหมแค่นี้ก็จบนะคะแต่ นี่มันมีเทคนิคอันนึงที่น้ำหนึ่งอยากจะแนะนำนะคะสำหรับสาวๆนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเทคนิคที่ผู้ชายจับได้ยากมากนะคะเราจะดูเหมือนสาวสุขภาพดีมากนะคะแป๊บนึงนะ ขอจัดทรงผมก่อนเพราะว่า อ่า ลมมันเป่าลมมันเป่า อ่ะโอเคนะคะนี่ตัวนี้อยู่ในไดโซนะคะไดโซ อันละหกสิบบาทนะคะเป็น cheek balm cheek balm นะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมนะคะ ปัดไปอย่าเพิ่งตกใจนะคะถ้าเห็นน้ำหนึ่งปัดเพราะน้ำหนึ่งจะถือคติคือปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะใส่ไปเลยค่ะหลังจากที่เราทานี่นะคะนี่มันจะเป็นเนื้อครีมมันจะเป็นเนื้อครีมนี่นี่เห็นไหมจะเป็นเนื้อครีมลงไปเลย แล้วมันจะแบบนี่เห็นไหมเหมือนเหมือนเป็นแบบแก้มเราแดงธรรมชาติมันมันมันจะแบบละเลื่อละเลื่อมันจะไม่เหมือนกับที่เราแบบว่า ปัดด้วยฝุ่นนะคะปัดด้วยฝุ่นอ่ะอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจเสร็จแล้วใช่ไหมโอ้ยร้อน แดดก็ไล่มาเสร็จแล้วเราก็นี่เลยค่ะ เดี๋ยวนะ ตบด้วยแป้งพับนะคะ ตบด้วยแป้งพับแบบนี้ นี่ มันจะดูเป็นแบบ สีแบบธรรมชาติมากอะเห็นไหม เหมือนแก้มเราแดงธรรมชาติมีมิติอยู่มาจากข้างในอ่ะตัวนี้น้ำหนึ่งแนะนำเลยนะคะหกสิบบาทเองสาวๆที่ไดโซะนะคะไปซื้อได้เลยที่ไดโซะนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะตอบโจ้แป๊บนึง เดี๋ยวส่งสติ๊กเกอร์ก่อน โอเค ปึ๊บนะคะอ่ะมานี่นะคะเห็นไหมปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองขอบคุณค่ะคุณชายนะคะอันนี้ให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงเลยนะคือวันนี้คือมันร้อนมากทำให้น้ำหนึ่งไม่สามารถทารองพื้นได้ดังนั้นน้ำหนึ่งก็จะทาแค่ บี บี เซรั่มตัวนี้นะคะใช้เซรั่มตัวนี้เสร็จแล้วก็ตามด้วยขายอะไรอีกวะมึงตัวเดิมมึงตัวเดิมขายตัวนี้เมอแล้วของพี่เบิ้ลปทุมราช บาแอดอันนี้ของเบิ้ลปทุมราชเลยนะทิ้งฮูกอเบิ้ลปทุมราชเขาออกแบรนด์มาเองพวกกูออกแบรนด์เองกูก็เลยต้องมาช่วยเปิดโฆษณานิดนึงนี่นะ <laughs> นะคะก็อ่ะเมื่อกี้หลุดเหนือซับไตเติลเอาไปแปลกันเอาเองนะคะไปแปลกันเอาเองนะคะก็ใช้เซรั่มตัวนี้เสร็จแล้วนะคะส่วนรองพื้นตอนนี้น้ำหนึ่งอ่ะไม่ได้โฆษณาให้เขาแต่น้ำหนึ่งใช้ตัวนี้แนะนำนะเพราะว่ามันอ่อนโยนแล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆอ่ะมันไม่หนาแล้วก็ไม่ drop ระหว่างวันเสร็จแล้วน้ำหนึ่งก็ตบตบด้วยตัวนี้ อย่างที่บอกคืออันนี้หกสิบบาทนะคะอันนี้หกสิบบาทนะคะ ซื้อในไดโซะนะไดโซะหกสิบบาทนะคะสวัสดีเพื่อนแอดนะจ๊ะสวัสดีเพื่อนแอดนะคิดถึงมากนะคะเดี๋ยวไปเอาหาลูกบาวเดอร์เดี๋ยวไปเอาหาลูกบาวเดอร์ เพื่อนก็มีผัวมีลูกกันหมดเอ้ยมีเมียมีลูกกันหมดแล้วนะคะเป็นรุ่นคุณป้าแล้วเราเป็นคุณป้าแล้วตอนนี้นะอ่ะหลังจากเราปัดอย่างนี้น้ำหนึ่งก็อุ๊ยร่วงนี่นะใครสนใจก็สั่งซื้อได้นี่นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท อ่ะต่อไป จะบอกว่าเครื่องสำอางน้ำหนึ่งมาจากไดโซะหมดเลยนะ มาจากไดโซหมดเลย ต่อไปก็จะเป็นการ ปรับโงเ่เฮงให้กับใบหน้าของเรานะคะ ผู้หญิงแล้วผู้หญิงเราจริงๆแล้วค่ะ การเขียนคิ้วบางคนอาจจะว่าไม่สำคัญนะ แต่หนึ่งว่าบางคนโงเ่เฮงเรามาจากท้องพ่อท้องแม่มันไม่เหมือนกัน ดังนั้นแต่เราสามารถปรับโงเ่เฮงหรือปรับมิติบนใบหน้าได้ด้วยการเขียนคิ้วแล้วก็แต่งตานิดหน่อยนะคะ อันนี้วันนี้น้ำมันจะเขียนเบาๆ เขียนแค่หาง ตัวนี้ที่ไดโซะเหมือนกันนะคะหกสิบบาท ตัวนี้ซื้อที่ไดโซะหกสิบบาทนะคะ เป็นเป็นสีมีสี dark dark brown กับ light brown นะคะ ก็ เขียนแค่ หางคิ้ว เติมหางคิ้วเพราะว่าเอ่อหางคิ้วเราเอ่อ เทวดาน่าจะลืมใส่มาให้นะคะ เทวดาน่าจะลืมใส่หางคิ้วมาให้เราก็ต้องเติมหางคิ้ว แค่นี้เองนะคะ มันดีอย่างตรงที่ว่ามันมันเป็นแบบแบบนี้ไง แบบอย่างนี้ เป็นแบนอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะเฉียงอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนดินสออ่ะอย่างเงี้ย แล้วก็แบนๆแบบนี้ก็นี่นะคะ ขออนุญาตเติมเติมหัวคิ้วก่อน นี่คือเทคนิคการแบบว่า อันนี้เลยนะ แต่งหน้าแบบธรรมชาติธรรมชาติของน้ำหนึ่งนะ ผมกูเริ่มไปละ เพราะอะไรรู้ไหมเหงื่อออกมันร้อนนะแป๊บนึงขออนุญาต กับผมนี่คือแบบว่าหน้าม้ายังไม่ตัดเดี๋ยว วันพรุ่งนี้จะมา how to การตัดหน้าม้าให้ดูนะคะ น้ำหนึ่งตัดหน้าม้าเองนะ ปึ๊บ เสร็จแล้วปั๊บก็ของเขามีนี่หวีก็นี่เลย ปัดปิ๊ช นี่นะคะ ได้ความเป็นคิ้วธรรมชาติเห็นไหมคิ้วธรรมชาติ แก้มเราก็ดูธรรมชาตินะคะ แต่ทั้งที่จริงทั้งหน้าไม่มีอะไรธรรมชาติเลยนะคะ จมูก ตาสองชั้น จมูก เอ่อจมูกที่พ่อให้มานะจ๊ะ เราว่าไม่ได้นะจ๊ะ อาจจะเสริมขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าพ่อให้มาเยอะอยู่นะ ข้างนี้ก็ปึ๊บนะ คิ้วน้ำหนึ่งไม่เท่ากันนะ เพราะว่าข้างนี้คิ้วแตก เราก็เติมนิดนึง มีคนบอกว่า จริงๆใส่แว่นก็สวย แต่ถ้าไม่ใส่แว่นน่ารักกว่า เอ้ยนะ ชมตัวเองก็เป็นนะคะ อวย ไม่มีใครอวยเรา เราก็อวยตัวเองนี่แหละ ทำไม เออ ลายเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วิแดดมาแรงมาก ตอนนี้แดดแรงมาก อ่ะ คิ้วเราก็เสร็จแล้ว อุ้ย คิ้วไม่เท่ากัน โทษทีนะคะ จริงๆแล้วการแต่งหน้ามันต้องใช้สมาธิมากเลยนะ มันจะมานั่งพูดอย่างนี้ไม่ได้หรอกจริงๆ แต่ว่าเราเป็นบล็อกเกอร์ไง ความใฝ่ฝันเราคืออยากเป็น beauty blogger เออนะ beauty blogger แล้วก็ใช้เครื่องสำอางไดโซะทั้งนั้นนะจ๊ะ ขอบอก หกสิบบาทเนี้ย หกสิบบาทนะคะ อ่านะคะ นี่ แป๊บนึง มันจะเป็นคิ้วแบบว่าคิ้วคล้ายๆคิ้วนาธานโอมาละตอนเนี้ย อ่า โอเคนะ เพราะว่าเป็นคนที่กันคิ้วหนามาก แป๊บนึงนะ มันไม่เท่ากันนะ เออนะ จะบอกว่าร้อนมากตอนนี้ไม่รู้ว่าเสียงพัดลมมันตีหรือเปล่านะแต่ว่า ร้อนจริงนี่แดดเข้ามาแรงมากโอเคนะคะอ่าหลังจากคิ้วของเราเสร็จแล้วแก้มของเราเสร็จแล้ว จริงๆลิปน้ำหนึ่งจะใช้อุ้ยปากแตกเห็นไหมอากาศร้อนมากนะคะ ลิปนี้ก็ของไดโซะนะคะอันนี้แปดสิบหรือร้อยยี่สิบเนี่ยจะไม่ได้นะคะ โอ้ยแดงไปอ่ะ ลิปแดงไปอ่ะ เอ้ยเมื่อกี้แดงมากอ่ะเออไม่ไหวอ่ะลิปแดงไปอ่ะเออนะอ่ะเสร็จแล้วใช่ไหม นี่คือแบบเกือบจะเสร็จแล้วนะอุ้ยนอนดึกตาบวมนะคะอีกนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่นะคะสำหรับคนที่ เอ่อตาบวมหรือตาไม่มีชั้นนะคะน้ำหนึ่งแนะนำให้คุณลองลองหัดที่จะใช้อายแชโดว์สี earth tone แบบนี้ในการที่ทำให้ตาของเรามีมิติขึ้นน้ำหนึ่งจะใช้เป็นสี earth tone แบบนี้นะคะ แปรงที่ดีที่สุดคือมือเรานี่แหละนะ แต้มไปเลยค่ะหนึ่งจุดนะคะ สองจุดนะคะ สามจุดอ่าแล้วก็เกลี่ย เกลี่ยได้เลย นี่เห็นไหม ตาเราก็จะดูมีมิติขึ้นแต่ว่าเกลี่ยก็เกลี่ยเนียนๆหน่อยนะนี่เห็นไหม สีมันสีของไดโซะมันไม่มันจะไม่ได้เข้มมากน้ำหนึ่งชอบอย่างหนึ่งคือว่าไม่ได้เข้มเม็ดสีไม่ได้เข้มแต่ว่าก็ไม่ได้จืดแต่เพราะไม่ได้จืดไปเลยไงคือใช้แล้วยังติดสียังติดอยู่บนผิวเราอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้เป็นไฮไลท์ตรงนี้ เนี่ยทำให้จมูกเราโด่งขึ้นอุ๊ยลงลง นี่นะคะ นี่นี่ใช้สีนี้ใช้สีเนื้อนะคะสีเนื้อในการทำให้จมูกเราดูโด่งขึ้น แล้วก็ใช้สี เสร็จแล้วก็ใช้สีสว่างเนี่ย นี่จมูกดูโด่งขึ้นทันทีเห็นไหม เสร็จแล้วสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับน้ำหนึ่งคือการเขียนขอบตานะคะวันนี้น้ำหนึ่งอาจจะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเขียนขอบตาแบบไหนดีนะคะแป๊บนึงนะ ขอเซตผิวก่อน ด้วยแป้งฝุ่น สวัสดีค่ะทุกคนนะคะจะบอกว่าเอ่อร้อนมากวันนี้นะคะใครไปไหนบ้างเอ่ยเดี๋ยวน้ำหนึ่งอ่ะน้ำหนึ่งอันนี้คือแต่งหน้าไปตลาดนะ คือการแต่งหน้าไปตลาด เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์สดทำยำ นี่คือการแต่งหน้าไปตลาดนะคะสำหรับใครก็ตามที่อยากได้เซรั่มตัวนี้ก็ทักเข้ามาได้นะคะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทตัวนี้หนึ่งใช้เป็นประจำนะคะใครก็ตามที่มีปัญหาของสิวแล้วก็ผิวหน้าหมองคล้ำจากแดดผิวหน้าหมองคล้ำจากเอ่อประหลอดผิวหน้าหมองคล้ำแล้วก็ไม่สดใสรูขุมขนกว้างนะคะตัวนี้ช่วยจัดการปัญหาเรื่องสิวผิวมันและรูขุมขนกว้างได้ดีมากน้ำหนึ่งใช้ตัวนี้มาอันนี้คือขวดที่สี่แล้วนี่นะคะให้ดูว่าใช้จริง นี่คือขวดที่สี่แล้วนะคะใช้ดีมากจริงอันไหนใช้ไม่ดีน้ำหนึ่งจะไม่เคยแนะนำอันนี้คือใช้ดีจริงๆนะอ่ะ เสร็จแล้วก็เขียนขอบตาอันไหนใหม่วะอันนี้ใหม่ เขียนขอบตาแป๊บนึงนะเขียนขอบตาต้องใช้สมาธินึงอาจจะเงียบนิดนึงนะคะแป๊บนึงนะ คือแบบผู้ชายอาจจะไม่เข้าใจการแต่งหน้าของคุณผู้หญิงนะคะว่าเออมันจะแต่งทำไมแต่มาเห็นตอนขั้นตอนแต่งก็จะแบบเอ้ยมันแต่งทำไมวะอะไรเงี้ยแต่คุณมาเห็นตอนมันสวยแล้วไงบางทีอ่ะ อันนี้คือเปิดเผยเบื้องหลังนะคะ ความ มหัศจรรย์ มูลวิเศษของเครื่องสำอางที่ทำให้อาซิม นะกลายเป็นแต่ว่าสาวสวย อวยตัวเองเห็นไหม ตาสว่างขึ้นเลย คือมันมหัศจรรย์ของเครื่องสำอางจริงคุณเห็นไหมว่าตาน้ำหนึ่งสว่างขึ้นเลยทันทีอ่ะจากข้างนี้เห็นไหมเนี่ยมันได้จริงๆอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่อ่ะข้างนี้ต่อ อุ๊ยเลอะ น้ำหนึ่งจะเขียนตาแบบว่าบางๆนะวันนี้ นี่เห็นไหม ตาดูโตขึ้นทันที มีแบบไฝเล็กๆนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไฝนี้ไม่ชอบ เดี๋ยวนะ ร้อนมาก ประเทศไทยหรือเอธิโอเปียเนี่ย <laughs> ร้อนแบบสุดๆอะ ร้อนแบบสุดๆเลยอะนึกว่าเอธิโอเปีย นึกว่าประเทศเราไม่ใช่อยู่เอเชียนะประเทศเราอยู่แถบอเมริกาแอฟริกาใต้หรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่เห็นไหม เสร็จแล้วอันนี้อันนี้คือถ้าเราเขียนแค่ข้างบนอ่ะตาเราจะลอยมากดังนั้นเราจะต้อง จบด้วยการ ทำไฮไลท์เขาเรียกว่าทำนะคะ layer ตาข้างล่างด้วยนะคะน้ำหนึ่งก็ใช้ตัวเดิมนี่แหละที่เป็นดินสอเขียนคิ้วของน้ำหนึ่งนี่แหละนะคะตัวนี้แหละ แป๊บนึงนะในการเขียนขอบตาล่าง เขียนเบาๆนะเขียนเบาๆให้ให้มันดูไม่ลอยไงให้มันดูไม่ลอย อันนี้คือการแต่งหน้าแบบ basic พื้นฐานมากนะคะ basic พื้นฐานมากแต่แต่งแบบนี้ไปเล่นสงกรานต์เลอะเด้อแต่งแบบนี้คือเครื่องสำอางที่น้ำหนึ่งแต่งวันนี้จะไม่มี waterproof เลยนะเครื่องสำอางที่น้ำหนึ่งแต่งวันนี้เป็นแบบไม่กันน้ำนะคะเป็นแบบธรรมดาเป็นแบบธรรมดา รู้สึกว่าแก้มยังส้มไม่หวานเนาะอันนี้คือเสร็จแล้วนะน้ำหนึ่งไม่เป็นคนไม่ไม่ไม่ติดขนตาไม่ปัดขนตา ตอนนี้ แล้วก็ ขออนุญาตไดผมแป๊บนึง ผมมันพังกระเซาะกระเซิงใช่ไหมเราก็ต้องไดมันนิดนึง นิดนึงนะ ทำหน้าม้าก่อนทำหน้าม้า แป๊บนึงนะคะ อ่า ให้มันฟูๆให้มันฟูๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ อุ้ย ตอนเย็นนี้ต้องมาตัดหน้าม้าแล้วเพราะว่าหน้าม้ายาวมาก ตอนนี้หน้าม้ายาวมาก วิธีการทำก็นี่ อะไรกันเนี่ย ไลฟ์สดปั๊บแบตชอบจะหมด นี่นะคะ เราก็จะได้ผมสวอนสวอน เห็นไหม นี่คือทรงที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะ แป๊บนึงทำตรงนี้ก่อน อ่า นี่ไง เรียบร้อยนะคะ นี่คือ finish look ของน้ำหนึ่งนะคะ ในการที่จะปะออกไปข้างนอกแบบ everyday look นะคะ อันนี้คือ everyday look นะ เดี๋ยวขออนุญาตเติมความหวานของแก้มอีกนิดนึงนะคะ เติมความหวานของแก้มอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้หกสิบบาทนะ ซื้อจากไดโซะนะ หกสิบบาทซื้อจากไดโซะนะ วันนี้น้ำหนึ่งแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางไดโซะหมดเลยนะ หกสิบบาท ตัวนี้มันแบบว่า ตกไปนี้แล้วใช่ไหมมันมันมันเป็นเนื้อครีม เพราะฉะนั้นจริงๆใช้ได้ทั้ง ปากนะ เนี่ยตัวนี้ใช้ได้ทั้งปากทั้งตาแล้วก็ทั้งแก้มด้วย เขียนคิ้วก็หกสิบบาทจากไดโซะนะคะ เขียนตาก็หกสิบบาทจากไดโซะ ลิปก็หกสิบบาทจากไดโซะ นี่แต่งหน้าได้ขนาดนี้ ขอบคุณค่ะพี่การโอ้คิดถึงพี่การคงสวยตลอดกาล พี่การก็เป็นแบบคนสวยตลอดกาล เป็นไอดอลน้ำหนึ่งในการแต่งหน้านะคะ ในการแต่งหน้าทำผมนะคะ พี่การสงกรานต์มาได้ปิ๊กบ้านเด้อ เล่นสงกรานต์ม่วนๆเด้อพี่การฝากดูแลเจ้เจ้ทั้งหลายไปเนอะคิดถึงทุกคนเลย ต้องบอกว่าได้วิชาการแต่งหน้านะคะ หรือว่าได้วิธีการดูแลตัวเองรักตัวเองเนี่ยจากพี่ๆเจเจรุ่นพี่เยอะมากนะคะ พี่การพี่ติ๊กเนาะพี่ลินเนาะเป็นไอดอลของน้ำหนึ่งเลยนะ แต่ละคนอ่ะเออนะ ทุกวันนี้ก็ยังแบบอยู่ยั่งยืนยงคงกระพันนะคะ พี่การก็ใครก็ตามนะคะที่อยู่พะเยานะคะ อยากได้เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่งหน้าสวยๆ แต่งหน้าเจ้าสาว แต่งหน้ารับปริญญาทำผมนะคะ รวมถึงงานอีเวนต์งานแต่งงานก็ติดต่อพี่การ การจนาวรรณใจพานะคะ คนนี้นะคะน้ำหนึ่งการันตีค่ะ เขาเรียกว่าช่างมือทองเลยนะ เป็นช่างมือทองนะ แล้วอารมณ์ดีมากนะคะ ได้อย่างใจ แต่งหน้าสวยได้อย่างใจ <laughs> นี่ก็คือ finish look ของน้ำหนึ่งนะคะ ด้วยเครื่องสำอางราคา หกสิบ บาทจากไดโซะนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องถามไม่ต้อง pre-order มาที่น้ำหนึ่งนะ ไปซื้อได้ที่ไดโซะทั่วประเทศนะคะ จะมีในเซ็นทรัลหรือว่าเทอร์มินอลนะคะ ก็ลองไปดูนะคะไดโซะมันจะมีทั่วประเทศเนาะทั่วสาขาทั่วประเทศ แล้วก็ส่วนใครที่อยากดูแลผิวให้สว่างกระจ่างใสเหมือนของน้ำหนึ่งแบบนี้นะคะ น้ำหนึ่งแนะนำให้ใช้ตัวนี้ Black Magic Tomato เพราะน้ำหนึ่งใช้มาสี่ขวดแล้ว ตัวนี้คือขวดที่สี่แล้วที่น้ำหนึ่งใช้นะ คือดีมากจริง เป็นตัวพื้นฐานในการเอ่อก่อนแต่งหน้าทั้งหมดเลย คือล้างหน้าเสร็จแล้วปั๊บ น้ำหนึ่งจะลงเซรั่มตัวนี้เลยเพื่อให้ผิวมันเขาเรียกว่าเซตผิวให้อยู่กับที่อ่ะ หน้าไม่มันนะคะ หน้าไม่มัน รูขุมขนกระชับนะคะ แล้วก็แต่งหน้าแล้วหน้าไม่ลอยหน้าไม่หมองระหว่างวัน เพราะตัวนี้มันช่วยเขาเรียกว่าบล็อกหน้าน้ำหนึ่งไว้เลยอะเออนะ แล้วเนี่ยเห็นไหมถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จย้อนกลับไปดูตอนเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ตอนจบคลิปเนี่ยดู finish look หน้าน้ำหนึ่งก็สว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ finish เดี๋ยวออกไปตลาดแล้วนะคะเพราะร้อนมากตอนนี้หนีออกไปห้างแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการรับชมไลฟ์สดจะได้ไม่ได้เจอกันเจ้า ใช่พี่การปีหน้านะคะ ปีหน้าน้ำหนึ่งไปแน่นอนนะคะ บ้านเรานะคะ ไปแอลสงกรานต์บ้านเฮาเนาะไปแอลสงกรานต์พะเยาเนี่ยเจ้าไปเล่นน้ำข้างกว้านนะ <laughs> นึกถึงสมัยก่อนเนาะขี่รถเครื่องนะขี่รถเครื่องนะไปแอวกว้านเนาะ ขี่รถเครื่องกี่เล่าเทือนเนาะบ้านนั้นบ้านนี้ก็ไปแอวกว้านเนาะเปียกมาหลอกเหล็กก็ไปอาร์คมันตุ่มเนาะ <laughs> เสียสาวตีบ้านตุ่มเนี่ยโอ๊ตใครหัวกำได้เนาะหลายคนเนาะไปเสียสาวตีบ้านตุ่มเนาะ <laughs> โอเคบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ